หืม
เขาหาว่าเราเป็นแฟนกันเราไม่ใช่แฟนเราเป็นพี่น้องกัน
Sister is sister
แต่ถ้าซิสเลอร์
หิว
หิว งั้นมนรัก แล้วเมื่อไหร่เราจะได้ไปกินหมูกระทะด้วยกัน
เวลาจะนอนยังไม่มี อย่าว่าแต่เวลากินหมูกระทะ
มามานี่มา ก็คือให้นอนซะเลย เออ ซุปเปอร์หัวใจวายเลยอ่ะ
จิ้นกันให้สะบัด
สระผมด้วยซันซิลปะ
ฮะ
สระผมด้วยซันซิลปะ
ยังต้องสระอยู่ไหม
ใช่ปะ นะ
หมดยังยังสระอยู่ยังสระอยู่ซันซิลอยู่
ใช่ปะ
ยังต้องสระอยู่ไหม
พี่น้องกันก็ทำอย่างนี้ได้ขนาดเรายังเล่นกับไฮดี้อย่างนี้เลย
พี่น้องจะเล่นกันยิ่งกว่านี้อีกนะ เฮ้ย จะบ้า
พี่น้องกันแค่ฟันให้กันได้นะรู้ยัง
จะอ้วกอันนี้
อุ้ย ขนมอันนี้ของใครอะขออีสนิดนึงได้ปะ
ว้าย
หมั่นไส้ยายเท่า
อ้าย อ้ายช่วยด้วย
ก็อย่าช้า
เราเข้าใจว่าเรามันเป็นคนที่แบบ
เนื้อหอมเหรอ
เนื้อหอมเนี่ย
เพราะอะไรเพราะใช้อะไร
เพราะ
ใช้อะไร
ฮะ ซิสตรา
ซิต้าไม่ใช่ซิต้า
ซิตรา
เอฟเร็วค่ะสามเก้า
ที่พี่น้องทุกคนจะคิดอะไรมากฮะ เขา ก็เล่นกันอย่างเงี้ยแหละปกติเดี๋ยวก็ชอบเคมว่าเป็นแฟนกันนู่นนี่นั่นแล้วมันก็ไม่กล้าเล่นกันเห็นไหม ถ้าไม่เคมปล่อยโฟล์ลมออก มันก็โอเค sister
โอเค sis มันแสดงความรักน้องยังไงถ้าอยากไงว่าอยากมีน้องสาวสมมติมีน้องสาวแสดงความรักน้องยังไง
พี่ปกป้อง
ต่อยหน้าที
ใครมายุ่งกับน้อง ไม่ได้
อี แล้วถ้าอยู่สองคนแสดงความรักกับน้องยังไงแบบน้องเศร้าใจอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องแสดงอะไรอ่ะก็เนี้ย
อ๋อถ้าหนูมีพี่สาวหนูว่าหนูจะแสดงความรักแบบ
ปกติมันต้องแสดงอะไร
พี่สาววันนี้ทำอะไรเหนื่อยไหม
นี่อยู่กับประแดดไม่มีอะมานั่งอะไรเงี้ยเขินจะเรียกมันพี่ยังเขินเลย มันบอกว่าวันนี้หนูเผยเรียกบอกพี่เมย์มันบอกอุ้ยอย่าเรียกอย่าเรียกไม่ได้เคยกูมึงอะไรอย่างเงี้ยจะมานั่งหอมกงหอมแก้มกันนี้ไม่มี
จริงเหรอ
ไม่มี
สงสัยหนูติด ติดหอมแก้มพ่อไงชอบหมั่นเคี้ยวพ่อ
แต่ถามว่ารักกันไหมรักนะแบบว่า ใครจะมาแบบว่า ได้ หลายรอบแล้ว หมดรอบแล้ว
สวัสดีค่ะหนูข่มขืนหนูข่มขืน
ไปละ